ใครมานะคะมาที่นี่ได้เลยปลาทูสดๆเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนครับโบอิง
อยู่ที่ตลาดแม่กลองครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้ออะไรกันครับ
ซื้อปลาทูครับ
ว้าววันนี้เดี๋ยวเรามาซื้อปลาทูนะคะมาซื้อที่แหล่งมันเลย ของโปรดใครเอ่ย
หนูครับ
โอเคอันนี้นะคะเรามาที่แม่กลองนะคะก็จะขึ้นชื่อเรื่องปลาทูค่ะจะหน้างอคอหักแบบไหนเดี๋ยวตามซายไปดูกันดีกว่าว่าปลาทูแม่กลองเป็นยังไงแล้วก็ที่นี่นะคะจะบอกว่าเต็มไปด้วยนะคะอาหารทะเลเยอะมากค่ะเพราะตรงนี้เส้นนี้นะคะก็จะเป็นตั้งแต่แม่กลองไปเนี่ยจะเป็น ติดทะเลกันซะส่วนใหญ่แล้วนะคะช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลากันแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า ในตลาดมีอะไรให้เราซื้อบ้างไปดูกันเนี่ยค่ะแล้วนะคะตอนนี้นะคะไซก็อยู่ที่ตลาด แม่กลองแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่ตลาดแม่กลองมีอะไรให้เราซื้อบ้างตอนนี้นะคะก็มีของขายเต็มเลยนะคะ
อันนี้หอยหลอดอันเล็กๆเนี่ย
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ
100 200ค่ะ
100 200นี่ค่ะหอยหลอด
อันนั้น200ค่ะนะ2 ขีด
มองไม่เห็นเลยอะดูหน่อย นี่หอยหลอดเดี๋ยวนี้หอยหลอดเยอะไหมคะที่นี่ยังเยอะอยู่ปะ
ก็ยังพอมีค่ะแต่ไม่เยอะมาก
อ๋อ ปะ เดี๋ยวทรายจะพาไปซื้อร้านปลาทูที่ซื้อประจำนะคะ นี่ ปลาทู เดี๋ยวจะพาไปตรงที่แหล่งของมันเลยละกันปะเดี๋ยวตามไป ที่นี่นะคะคนก็จะมาซื้อของนะคะอย่างเช่นอาหารสดเนี่ยค่ะเป็นอาหารทะเล ปลา กุ้งหอยปูปลามีทุกอย่างเลยนะคะที่นี่ เพราะตรงนี้ก็เป็นเหมือน ใกล้นี่ค่ะทะเล ก็จะมีเยอะมาก นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปซื้อปลาทูแดดด้วยนะคะปลาทูแดดของสายนี่คือปลาทูแดดเดียว ปลาทูร้านนี้นะคะแดดเดียวเนี่ยอร่อยมาก ทุกครั้งที่มาก็ต้องซื้อตลอดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปร้านปลาทูกันนะคะ อันนี้ชื่อร้านว่าปลาทูของพี่แป้งนะคะ พี่แป้ง วันนี้พี่แป้งมาเองด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะปลาทูแดดของเรา ซื้อปลาทูแดดก่อน
อะไรลูก
ปลาทูแดดค่ะพี่แป้ง
ได้เลย
สวัสดีค่ะ อันนี้วันนี้โลยังไงคะขายยังไง
28ที่25ลูก
โอเค นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
นี่ อันนี้ เท่าไหร่นะ100
28ที่25 1 กิโล
เอา 2 โล
2 โล ได้
แยกค่ะ
ได้
วันนี้พี่แป้งมีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้อะไรคะพี่แป้ง
สำลีหวานลูก
สำลีหวาน
ใช่
มีนี่ปลาอินทรี
ใช่
อันนี้อินทรียังไม่เค็มเนาะเนี้ย
เป็นแดดเดียว
แดดเดียว
ถ้าอินทรีเค็มจะเป็นตัวนี้ นี่คืออินทรีเค็ม
อ๋ออินทรีเค็มคือตัวนี้ห
อันนี้จะเป็นเค็ม ใชู่
ย ใหญ่มาก
มาก
สุดๆเลยอะ
ใช่
น่ากินเนาะ
ทำใหม่ๆเลยค่ะตัวนี้จะวันต่อวันเลยลูกไม่ใส่ยา
ค่ะ ตอนนี้ไฟก็อยู่ที่หน้าตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลาทูด้านในกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาทู เยอะมากทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ ก็จะมีร้านปลาทูให้เราเลือก แล้วแต่ว่าเราจะเลือกร้านไหนนั่นเอง นี่ อันนี้ของพี่แป้งค่ะปลาทู
ไม่ใช่ค่ะคนละเจ้า
ของคุณเป้า อ๋อ
ได้
นี่ไงที่บอกนะคะปลาทูคอหัก หน้างอคอหักจะเป็นแบบนี้
นั่งงคอหัก
นี่ ตัวเบอเริ่มเลย
อ่า
<laughs> ตัวมาก เริ่มมาก
ใส่ที่สุด
นี่ค่ะ สวยนะ ดูสิ สดๆเลยค่ะ ข้างในเดี๋ยวไฟจะพาไปดูข้างในนะคะ ข้างในก็จะมีอาหารทะเลเยอะเลย เดี๋ยวเราไปเลือกกันดีกว่าว่าเราจะซื้ออะไรบ้างไป นี่นะคะ ก็จะมีปลาทูนี่แหละ
สี่เลยจ้าสี่ตัวห้าตัวพี่
ตลาดวันนี้คนไม่เยอะนะคะ ปลาทูเยอะมากค่ะ อันนี้เรียกหอยอะไรคะ หอยปากเป็ด นี่ อันนี้เป็นหอยปากเป็ดนะคะ ว้า โอ้ย มีให้เราเลือกเยอะมากนะคะ ยิ่งข้างในนี่แบบ มีหอย หอยแครง ปลาก็เยอะแยะเลยนะคะ โอ้ ปลาทูนี่ปลาทูแบบสดๆ ปลาทูโป๊ะ มีปู โห นี่ดูกุ้งดูกุ้งนี่ตัวใหญ่มากเลย อย่าไปดูปูกัน ปูทะเลนะคะนี่ ยังติ้นอยู่เลยนะยังไม่ตายนะเนี้ย หูยนี่ ใหญ่มาก อย่าดูอย่าดูอย่าดู
350ได้จ้า
ตัวใหญ่มากเลย
ไหนหน้ามันอ่ะ หน้ามัน
หน้ามันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยหน้ามัน ไหน
หน้าตาอยากเห็นอ่ะ อ๋อเห็นตาแล้ว
เห็นยังเห็นยัง
เห็นตัวเนี้ยตาเห็นไหม
นี่ไง เห็นไหมตาเขานี่
น่ารัก
<laughs>
ปลาทูน่ากิน
เอาไปทำอะไรปลาไอ้นี่ใช่ไหม
ต้มยำ
ต้ม กินเอาปะล่ะ
ใส่น้ำแข็งห่อกระดาษได้
เอาไหม
ต้มยำอร่อย
เอาปลาทูเนี่ยค่ะโลหนึ่ง โลหนึ่งเนาะ เยอะไปปะ
10 ตัว
โห เยอะไปเอาครึ่งค่ะเพราะว่ากินแค่ไม่กี่คนเอง
กินแค่เราเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ทำอะไรให้กินซื้อไปอ่ะ
ปลาทูต้มยำจ้า
เหรอ ทำให้กินหน่อยนะเอาแซ่บๆเดี๋ยววันนี้จะไปทำของกินกันที่บ้านด้วยก็ซื้อปลาไปเยอะมากเลย เราบ้านเราชอบกินมากปลาทูแดด ปลาทูแดดอร่อยอันนี้แล้วก็ต้มยำนี้ก็สุดยอดถ้าพี่สาวทำนี่แซ่บสุดๆโอเคเดี๋ยวจะไป หาอะไรเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในอีก
อยากดูหมึกอะปลาหมึก
ปลาหมึกคือแบบนั้นน่ะน่ะ
แต่มันตายแล้ว
ตอนนี้นะคะ อยู่ในร้านของขนมหวาน ร้านนี้อร่อยมากมาทีไรก็ต้องมาซื้อนะคะ เดี๋ยวนี้วันนี้เราจะกินอันนี้ เขาเรียก
เม็ดขนุนเผือก
เม็ดขนุนเผือกค่ะส่วนอันนี้นะคะเป็นเม็ดขนุนแบบ มันอ๋อถั่ว นี่
อยากกินอะไรไหม
อร่อยอร่อยร้านนี้อร่อยจริง ขนมนี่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 หม้อแกง ที่นี่นะคะขึ้นชื่อนะคะหม้อแกงนี่ เมืองเพชรหม้อแกงเมืองเพชร เดี๋ยวเราซื้อหอยหวานนะคะอันนี้โลละ100 บาทเอาโลนึงค่ะ หอยหวานเอาไปทำอะไรพี่จินเอาไปทำอะไรกินฮะลวก เอาเผา ซื้อปลาทูหน่อยจ้า
จ้าบ้านเราบ้านเราของแม่กลองเลย
<laughs> กูแม่กองเลย
น่าจริงๆเนี่ย5 ตัว
ใช่ค่ะปลาทูแม่กองต้องเป็นไงคะ
นี่ห้างคอหัก
หน้างอ <laughs> ใช่
หน้างอคอ
คอหัก
อ้วนสั้นหางเหลือง
สั้นๆตัวสั้นๆหางเหลือง
อะไรนะคะ
อ้วนสั้นหาง
อ้วนสั้นหางเหลือง
อ๋ออ้วนสั้นหางเหลือง
หางเหลืองเห็นไหม
ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
โอ้โหสีแบบสดมากอันนี้
ไซส์อันนี้ไซส์7ตัวค่ะ
ไซส์7ตัวใช่ไหมคะนี้มีไซส์อะไรบ้างคะเนี่ยมีแบบไซส์แบบไหนบ้างเอ่ย
มี ไซส์7ตัว
อยู่ดื้อป่ะ ดื้อกับแม่ป่ะ
พี่เล็กแม่มือไซส์5ตัว
ไซส์5ตัวโอ้ไซส์ 5ตัวก็ใหญ่
5
มันก็เป็นเพราะว่าเราไง
5 ตัวเนี่ย 100แต่พี่คิดแค่ 90 บาท
ใหญ่สุดแล้ว
โอ้สุดยอดเลยแล้วก็อันนี้เป็นจัมโบ้นะคะ
จัมโบ้4ตัวค่ะ
4 ตัว
ปลานำเข้า
และเป็นปลานำเข้า
แต่บ้านเรามันนี่
นี่
บ้านเราตัวเล็ก
งั้นไม่เอาค่ะเราเอาปลาบ้านเราดีกว่า
ได้ค่ะมี5 กับ
เอาเป็น 5ตัวเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เอา2กล่อง
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ส่งให้
โอเคค่ะ
อร่อยเนื้ออร่อยเนื้อนิ่ม
อร่อยแน่นอน confirm ใช่ไหมคะ
แน่นอน
<laughs> แน่นอนอันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านปลาทูแม่กองป้าแป๋วใช่ไหมคะ
นะโอ
นี้
น่ารักมาก่โอเคเลยขนาดนี้ขวบยัง
อันนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านของคุณป้าแป๋วเลย
นะ
ใครมานะคะมาที่นี่ได้เลยปลาทูสดๆเลยนะคะเนี่ย
ชาย 6 เดือนกว่า
ตัวใหญ่ด้วย
3 ข้อเดียว
แล้วก็สดสุดๆไปเลย คุณป้าใจดีด้วยค่ะลดให้เหลือแค่กล่องละ90 บาท
ค่ะช่วงลดให้เลยค่ะ
ใช่โอเค ตอนนี้นะคะสายก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อนค่ะ
โอ้ลูกมันเกินไปมันไม่ดี นี่ขนาดหลานชาย 3 ข้อเดียวหมอบอกว่า 13 โลกว่าหมอ
เดี๋ยวสายจะพาไปที่ค่ายบางกุ้งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่
น้ำหนักเยอะไปหน่อยใช่เยอะไปหน่อย
วัดนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าที่วัดนี้นะคะดังมากๆขอบอกค่ะไปเดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ
20 ตัวแล้ว
นี่ค่ะเราก็ไปเหมาตลาดมาแล้วนะคะจากที่เราไปเดินนะคะ อาหารทะเลเยอะมากนะคะเดี๋ยวสายจะ ซื้อไปทำอะไรกินที่บ้านกันนะคะดูมีอะไรบ้างเนี่ย เยอะมากๆเลยตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่รถกันแล้วค่ะเพราะว่าอากาศร้อนมาก ไป ที่นี่นะคะก็คือวัดบางกุ้งค่ะ ที่นี่นะคะก็สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันค่ะ สวัสดีครับ <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะมาไหว้องค์พ่อนินมณีกันนะคะ ไป ไหว้พระก่อน
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆนะคะของโบสถ์นะคะ ที่นี่นะคะก็เนี่ยค่ะ เต็มไปด้วย
ต้นไม้เยอะแยะเลย
ต้นไม้นะคะที่โอบ โบสถ์หลังนี้ไว้นะคะ เป็น
เหมือนไม่ให้ใครรู้
รากไม้ต้นโพ สวยงามงดงามมากๆนะคะ ที่นี่นะคะก็ มีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ นี่นะคะเพื่อมองจากด้านข้างนะคะก็จะเห็นเป็น องค์พ่อ สวยงามมากๆค่ะทุกคน ถ่ายจากตรงนี้สวยมาก
เข้าไปไม่ได้เหรอ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ ก็มาไหว้พระเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ซายเซฮายนะคะ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เลย วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปยัง โอเค ไป